ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเกมค้าง แป๊บโอ้ยโอ้ยเกมเป็นอะไรอ่ะก็ไม่รู้เนี่ย วันนี้ผมจะมารีวิวโซนิกและอย่าไปสนในฉายาข้างบนผมนะ ซึ่ง มันได้จากการฆ่าบอสใหญ่ของเกมนี้นะ
นึกอยู่ไงว่าเอาไว้ตรงนั้นน่ะไหนวะ
skill แรกของโซนิกก็แบบไหนหมุนตัว damage แรงมาก ฆ่าบอสได้บอสใหญ่ของเกมอะ ท่าต่อไป กระโดดชน โซนิกร่างแรกจะมีแค่นี้
แม่หนูเป็นเด็กประถมแบบนี้เหรอลูก แม่สองรูเลยแย่สองรูแล้วก็
แล้วก็โล โล แล้วก็ใช้ Chaos มาลอดแปลงร่างเป็น Golden Sonic ก่อนนะ แล้วท่าใหม่เข้ามา Homing Dash โดยนี้เป็น skill โจมตีของโซนิกซึ่งมัน damage 22.5วันนี้สาวรู้ได้ไง เราไปใช้กับ Omniverse Devourer มาแม่งแรงมาก โดยก็จะเป็นการหมุนอย่างเงี้ย แล้วก็ล็อกเป้าพุ่งไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้สุด ต่อไปมาเป็นการเปิดโซนิกร่างขาว ซึ่งเราเขาเป็นด้านตรงข้ามกับ Dark Sonic นะ เผื่อใครไม่รู้ Dark Sonic มีตัวตนจริงๆแล้วโผล่มาครั้งเดียว Hyper Homing อะไรสักอย่าง ซึ่งมันเป็นการยิงลำแสงสีขาวใส่ ซึ่ง โคตร เบาไม่รู้ ถ้าต่อไป Explode เป็นการเหมือนระเบิดพลังเหมือนกับไอ้โทร แอสเซียดีเมอร์นั้น ใน map Troll อีก map หนึ่งที่ผมเพิ่งรีวิวไปไม่กี่นาทีที่แล้วอะ ซึ่งแม่ง เฉีย <laughs> ใช้คำนั้นได้เลย ซึ่งมันก็มีเท่านี้อะโซนิกอ้อโมโหลากา ไม่เกม is crash ซึ่งก็จบเกม จบคลิปแต่เพียงเท่านี้อะเพราะเครื่องเราจะระเบิด บาย